สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ <coughs> ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ เอาขอโทษค่ะ ไม่ใช่ Emperor เป็นไพ่ Justice ค่ะ สามเหรียญนะคะ ห้าดาบนะคะ และเป็นไพ่ ชาริออตค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะ เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีชาวราศีตุลลัคนาตุล มีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ เอ่อ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิก สาเหตุที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ อืม มีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ แทรกกลางในความสัมพันธ์เนาะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ไปต่อ บางคนถึงขั้นฟ้องร้องหย่าร้างเลยทีเดียวนะคะ สองค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างไม่แคร์นะคะ ไม่แคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ เอาชนะคะคาน ไม่ยอมกัน เอาแต่ใจ ไม่สนใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกหรือจะเจ็บปวดหรือจะเสียใจมากขนาดไหนนะคะ เอาแต่จะเอาชนะอย่างเดียวเนาะ สามค่ะ เอ่อ บางความสัมพันธ์ก็ ต้อง ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องแยกห่างกันโดยใน โดย โดยระยะทางนะคะ ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อืม อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่เป็นสาเหตุเบื้องต้นนะ ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า <coughs> บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ Hierophant ไพ่ Emperor นะคะ สี่ดาบ แปดไม้เท้า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่มองว่าชาวธาตุน้ำบางคน ยัง move on ไม่ได้เนาะ ไม่ใช่ไม่พยายามนะ พยายามอยู่ พยายามที่จะพาตัวเองออก ออกจากเซฟโซน พยายามพาตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆนะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง กลับมาดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองนะคะ บางคนถือโอกาสไป ปลีกวิเวกปฏิบัติธรรม ถือศีลแปด บวช ชั่วคราวอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ หรือบางคนก็ หางาน ให้ตัวเองทำเยอะๆ เพื่อที่จะ จะ จะได้ลืมนะคะ เพื่อที่จะแบบไม่ต้องมาโฟกัส จะได้ move on แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อืม เนาะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ Lover ค่ะ สามดาบนะคะ ไพ่สองไม้เท้าค่ะ ไพ่สี่ถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้น คุณยัง ยังรักอยู่ ยังเจ็บอยู่ ยัง เขาเรียกว่าอะไรอะยังคงเฝ้ามองเขาอยู่อะค่ะถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเอ่อจะมีคนเข้ามาคุณก็ไม่รับนะคะเพราะลึกๆแล้วตัวคุณเหมือนกับรอคนคนนี้อยู่ อืม มันมันยัง move on ไม่ได้จริงๆคุณยังมีคุณยังอยากเฝ้าดูชีวิตเขาอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงสบายดีไหมมีใครหรือยังอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เนาะซึ่งซึ่งก็ซึ่งก็ยังยังตัดใจไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนรักเก่านะคะคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ คิงถือถ้วยนะคะเขาคิดว่าคุณมีคนอื่นไปแล้วนะคะ Judgment ค่ะความจริงแล้วเขาก็อยากสื่อสารอยากพูดคุยนะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เขาก็ส่องคุณเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ส่องเออ ไพ่เก้าถ้วยค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุ ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณหรือแม้แต่กระทั่งธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมีชาวพฤษภด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นเขายังคิดถึงคุณเขายังส่องคุณเขายังอยากที่จะพูดถ้าเป็นไปได้เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณอยู่นะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่มาขวางกั้นคุณและเขาทำให้ต่างคนต่างไม่ take action หากันและกัน นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรแม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตนะคะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ Death ค่ะ Magician นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ และเป็นไพ่หกเหรียญชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ เอ่อระหว่างคุณกับเขา มีโอกาสที่ ที่จะกลับมา แต่การกลับมาในที่นี้เหมือนเป็นการชดใช้อ่ะ เหมือนเป็นการใช้คืน เหมือนเป็นการใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าหากว่าใครมีอะไรติดค้างกันอยู่นะคะ ก็จะได้รับการชดใช้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่สาม ไม้เท้านะคะ ไพ่ หกดาบ เจ็ดดาบนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คำแนะนำจากไพ่ไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าคุณ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีใครมัดแขนมัดขาคุณไว้นึกออกปะ คุณจะ move on ได้ด้วยตัวของคุณเอง ถ้าหากว่าตัวคุณรักตัวเองมากพอแล้วเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนโฟกัสใหม่ นะคะ มองถึงอนาคตของตัวเองไว้ก่อนเนาะ เอ่อ เพราะว่ายิ่งคุณอยู่ต่อไปพลังงาน toxic อะไรต่างๆที่มันไม่ได้ดีต่อชีวิตของคุณมันก็จะยิ่งดึงดูดเข้ามาดังนั้น คุณจะไม่มีความสุขเลยถ้าหากว่าคุณ ไม่ดึงดูดพลังงานบวกหรือไม่รู้จักที่จะรักตัวเองก่อน นะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ